ช่วงที่ผมตกต่ำที่สุด เอเย่นต์ของผมได้บอกกับผมว่า ขอโทษนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ แต่ฉันไม่สามารถหาทีมให้นายเล่นได้จริงๆ สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของเอดูอาร์เมนดี้ อดีตคนตกงาน สู่นายด่านผู้คว้ารางวัลระดับโลก คำพูดเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูชาวเซเนกัลนะครับของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่เพิ่งจะคว้ารางวัลนะครับ The Best FIFA Goalkeeper 2021 ไปครองแบบสดๆร้อนๆ จากการคว้ารางวัลดังกล่าวนะครับทำให้เมนดี้กลายเป็นผู้รักษาประตูชาวแอฟริกันคนแรกที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้ เมนดี้นะครับได้เข้ามาเติมเต็มเกมรับของเชลซีทำให้เชลซีเสียประตูยากจนกลายเป็นนายด่านตัวท็อปของลีกในเวลานี้ไปแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายมากๆนะครับ เพราะในตอนที่เขาย้ายเข้ามานั้นแทบไม่มีใครคาดหวังอะไรจากเขาเลย ย้อนกลับไปนะครับก่อนที่เมนดี้จะย้ายเข้ามาอยู่กับเชลซีทางเชลซีก็มีข่าวมากมายครับกับผู้รักษาประตูมือดีทั้งในลีกและก็นอกลีกไม่ว่าจะเป็นรายชื่อของนักเตะอย่างอันเดโอนาน่านะครับไมค์เมยองอารอนแรมเดลนะครับแซมจอห์นสตันหรือแม้กระทั่งนิกโป๊ปนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็กลายเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับเชลซีแบบเหนือเมฆ สำหรับดีลของเมนดี้นะครับมีที่มาจากคริสตอฟลอริซอนนะครับโค้ชผู้รักษาประตูของเชลซีที่เคยทำงานอยู่ที่ฝรั่งเศสรวมไปถึงปีเตอร์เช็คนะครับที่ตอนนี้ได้เข้ามาทำหน้าที่ตำแหน่งที่ปรึกษาด้านเทคนิคของสโมสรได้มีการทำการคอนเฟิร์มนะครับกับมารีนากรานอฟสกายานะครับผู้บริหารสาวสวยของเชลซีว่าเมนดี้คือสุดยอดผู้รักษาประตูแถมยังราคาถูกอีกด้วยซึ่งเมนดี้ในเวลานั้นมีค่าตัวเพียงแค่24ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทางบอร์ดบริหารของเชลซีนั้นพอใจเพราะต้องการดึงเมนดี้เพื่อเข้ามากดดันเกป้าเท่านั้นแต่สุดท้ายผลลัพธ์มันเกินคาดหมายเพราะเมนดี้สามารถเข้ามายึดมือหนึ่งของทีมได้ สำหรับฤดูกาลแรกนะครับของทางเมนดี้กับเชลซีนะครับเขาก็โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโชว์เซฟมหัศจรรย์แบบมากมายโดยฤดูกาลแรกนะครับเขาเก็บไปถึง25 คลีนชีตจาก44 เกมที่ลงเล่นในทุกรายการให้กับเชลซีแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับเก็บไปทั้งหมด16 คลีนชีตและในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเก็บไปอีก9 คลีนชีตด้วยกัน ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเมนดี้ส่งผลให้เชลซีกลับมาคว้าท็อป 4 ในพรีเมียร์ลีกได้และก็ยังคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้เมนดี้กลายเป็นที่รักของแฟนบอลเชลซีและคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองอีกด้วย สำหรับฤดูกาลนี้นะครับฟอร์มของเมนดี้ก็ยังคงยอดเยี่ยมเขาช่วยเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพช่วยพาเชลซีนะครับรั้งจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกนานกว่า10 เกมช่วยเซฟลูกอันตรายมากมายจนกลายเป็นตัวเต็งที่มีลุ้นรางวัลยาชินโทรฟี่ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็พลาดรางวัลนี้ไปให้กับทางจานลุจิดอนนารุม่าที่ช่วยพาเซฟอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2020 ส่วนในรางวัลของยาชินโทรฟี่เมนดี้ได้เพียงแค่อันดับที่ 2 แต่ทว่าล่าสุดนะครับเมนดี้ก็มาได้รางวัลใหญ่อย่าง The Best FIFA Goalkeeper 2021 เพราะด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมกับเชลซีทำให้เขาสามารถชนะใจนะครับผู้ที่มีสิทธิ์โหวตได้อย่างสบาย แต่น่าเสียดายนะครับตรงที่เขาดันไม่ติดทีมยอดเยี่ยมของฟิฟโปรซึ่งทำให้หลายๆคนก็งงกันไปกับการจัดทีมของฟีฟ่า แต่ทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับสำหรับชายผู้ที่เคยเป็นนักเตะอายุ 23 ที่ไม่มีทีมเล่นจนกลายเป็นคนตกงานและก็เกือบไปทำงานในร้านขายเสื้อผ้าของเพื่อนเขาต้องไปต่อแถวในบริษัทจัดหางานเพื่อที่จะเอาเงินไปดูแลครอบครัวแต่แล้วใครจะเชื่อล่ะครับว่าอีก 6 ปีต่อมาเอดูอาร์เมนดี้จะกลายเป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมที่สุดในโลกประจำปี 2021 ซึ่งเมนดี้ได้รับคะแนนโหวตมากกว่าทั้งดอนนารุม่าและมานูเอล นอยเออร์ สำหรับในเวลานี้นะครับเมนดี้ได้กลับไปรับใช้ชาติเซเนกัลนะครับทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ประเทศแคเมรูนนะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าเขาจะพาเซเนกัลไปได้ไกลขนาดไหน และนี่ก็คือทั้งหมดของโฟนตุงสตอรี่ในวันนี้นะครับผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปนะครับของช่องโฟนตุงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ